สวัสดีค่ะอุ๊บแบดมินตันฟันทุกเทคนิคมาหาเพื่อนๆอีกเวลเวลเวล เป็นแบ็คแฮนด์เหมือนเดิมนะคะพอดีเนี่ยอูมีวิธีง่ายๆจะมาแจกความสบายให้กับทุกคนค่ะเพียงแค่ทุกคนจับไม้แบ็คแฮนด์แบบนี้นะคะ confirm แน่นอนตีถึงหลังชัวร์ๆฮะหรือว่าอยากจะตีถึงใจถึงซ้ายถึงขวาถึงอะไรก็เอาไปเลยอูให้ทั้งหมดเลยฮะทีนี้อูคะ ทำยังไงดีเอ่ยอันนี้เป็นเทคนิคนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยใครๆก็สามารถทำได้นะคะยังไง ลองคิดตามอุดีๆนะ แบ็คแฮนด์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มันตีไม่แรงถูกไหมคะ แบ็คแฮนด์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจับถนัดถูกไม่ถนัดถูกไหมคะแบ็คแฮนด์ส่วนใหญ่เนี่ยหน้าไม้มันก็โดนไม่ค่อยถนัดถูกไหมคะ ทำยังไงดี โอเคแบบนี้ค่ะเพื่อน คิดตามอูนะหนึ่ง หน้าไม้เพื่อนต้องแบนให้ได้จ้ะเพื่อนจ๋า สอง ลูกแบดที่เพื่อนควรโดนจ้ะ ควรโดนให้โดนตรงกลางไม้ให้ได้จ้ะและสาม คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจับไม้ยังไงโดนหัวตัวเองเลยเจ็บ จับไม้ยังไงใช่ไหมคะ พร้อมแล้วนะ จับแบบนี้ค่ะเพื่อนขาดูนะคะวิธีการจับแบ็คแฮนด์ให้ถนัดเนี่ย ก็คือเอาแบบนี้เลยเพื่อนเอาแบบลูกทุ่งเลยลูกทุ่งเลยยังไงดูหลังมืออูนะมองเห็นไหมนิ้วโป้งนะคะเพื่อนๆเอาไว้เต็มๆเลย เต็มๆเลยเห็นไหมเต็มๆเลยเห็นไหมเอาที่เพื่อนๆกดถนัดเลยเอาไว้บนหัวนะจ๊ะหัวไม้นะไม่เอาไว้ตรงกลางนะจ๊ะไม่มีแรงนะหัวไม้เลยเพื่อนโอเคไหมมาลอง test ดูก่อนนะว่าตีถนัดไหมลองดู ลูกแบตมาจ้ะลองตีนะกดแค่นิ้วโป้งนะปึ๊บ ว้าวมาลองดูก่อนนะ test ดูก่อนปึ๊บลูกแบตมาปึ๊บถอยนิดนึงกดนิ้วโป้ง โอเคใช้ได้เห็นไหมนิ้วโป้งเริ่มทำงานและดูข้างหลังนะมองเห็นไหมเพื่อนรัก ปึ๊บเห็นไหมแค่กดนิ้วโป้งโอเคไหมคะทีนี้เนี่ยอันนี้คือจับถนัดแต่หน้าไม้จะเปลี่ยนไม่ได้เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆต้องเปลี่ยนหน้าไม้ด้วยอู้คะ ทำไงอ่ะ โอเคเพื่อนๆคะฟังอู้ดีๆไม้เพื่อนๆนะต้องจับไม้หลวม ทีนี้ ยังไงอะไม่หลวม เอาดูสิ เวลาเพื่อนจับแบ็คแฮนด์เห็นไหมคะ3 นิ้วเนี้ย ถ้าถูกกำอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม้แน่น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่3นิ้วนี้ถูกปล่อยเห็นไหมคะ ไม้เพื่อนจะหลวม นั่นแปลว่าอะไรแบ็คแฮนด์ดูหลังอูนะ ดูหลังอูนะหนึ่ง นิ้วโป้งอยู่ตรงกลางนะคะ2 3 นิ้วปล่อยเห็นไหมคะ จะเหลือแค่2 นิ้วที่หลวมสบายๆ ถ้าเพื่อนๆอยากตีได้ เพื่อนๆกำ3 นิ้วปุ๊บ เห็นไหมคะ ไม้จะแน่นตีได้เลยดูข้างหน้านะ ปล่อย3 นิ้วกำปุ๊บ เห็นไหมคะ ปล่อย3 นิ้วกำปุ๊บ ปล่อย3 นิ้วกำปุ๊บ เห็นไหมคะ ได้เลยง่ายมากเลยนะคะ ปล่อย3 นิ้วเห็นไหมอ่ะปุ๊บปล่อยให้ดูนะ ปล่อย3 นิ้วเห็นไหมคะ3 นิ้วกำ3 นิ้วอึ๊บ ปล่อย3 นิ้วเห็นไหมอ่ะมองเห็นไหมอ่ะอันนี้ละกันเห็นไหมปล่อย3 นิ้วปุ๊บ ปล่อย3 นิ้วอึ๊บเห็นไหมคะ นิ้วชี้ของเราเนี่ยจะถูกล็อกแน่นอยู่แล้วเราปล่อย3 นิ้วปุ๊บเราจะหลวมแค่2 นิ้วพอเราอยากตีปุ๊บเรากำ3 นิ้วปุ๊บเห็นไหมคะ ไม้จะกระแทกปล่อย3 นิ้วกำปล่อย3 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 นิ้วกำ เพื่อนๆก็ตีแบ็คแฮนด์ง่ายๆแล้วจ่ายยังไงคะ จับหนึ่งจับมาให้นิ้วโป้งอยู่ตรงนี้เลยครับผมเห็นไหมแล้วปล่อยเลยปล่อยให้ไม้หลวม พออยากตีปุ๊บเพื่อนๆกำแค่3 นิ้วแล้วก็ตี สิ่งสำคัญหลังจากที่เพื่อนๆได้วิธีการตีกระแทกง่ายๆแล้วคะ เพื่อนๆเอาตาดูตูดลูกแบต ให้ตูดลูกแบตโดนตรงกลางไม้เจ็บนิ้วจัง ดูนะเพื่อนจ๋า หลวมใช่ไหม3 นิ้วปล่อยนะดูนะ แล้วก็ตีเห็นไหมคะเห็นไหม3 นิ้วปล่อยนะพออยากตีก็กำ3 นิ้วโอ้โหโดนเลยสั่นเลยมะนี่ไหนเห็นไหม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 ด้านข้างปล่อยกำปล่อยกำปล่อยกำเห็นนิ้วโป้งไหมนิ้วโป้งอยู่ตรงกลางนะเต็มๆนะแน่นเลยปล่อยกำปล่อยกำปล่อยกำอ่ะอุ้ตีให้ดูเพื่อนๆอยากตีทิศทางไหนของแบ็คแฮนด์ก็ได้นะสมมติเพื่อนอยากตีเฉียงใช่ไหมยังเป็นปล่อยกำนะดูนะปุ๊บปล่อยกำ เห็นไหม ปล่อยแล้วก็กำให้โดนกลางไม้ปุ๊บ เห็นไหมคะเห็นไหมปล่อยแล้วก็กำเฉียงตีง่ายๆตีฝั่งไหนก็ได้ปุ๊บเห็นไหมปล่อยกำปุ๊บลองใหม่ ปล่อยแล้วก็กำเห็นไหม ลูกก็ถูกกระแทกอีกทีนึงอุ้ตีให้ดูด้วยนะดูนะเพื่อนรักอุ้ตีให้ฝั่งเดียวนะมองเห็นป่ะ แป๊บหนึ่งนะเห็นไหม อู้จัดกล้องอยู่โอเคประมาณนี้เนาะเห็นเนาะมาปล่อยแล้วก็กำ เห็นไหมให้ลูกโดนกลางไม้ดูให้เพื่อนปล่อยแล้วก็กำ เห็นไหม ปล่อยแล้วก็กำ เห็นไหม ตีฝั่งไหนก็ได้ซ้ายหรือขวาก็ได้อึ๊บเห็นไหม ตีข้างบนก็ได้ปุ๊บปล่อยแล้วก็กำยกขึ้นเห็นไหม ปล่อย3 นิ้วพอลูกมาใกล้ๆแล้วก็กำ เห็นไหมหรือตีขึ้นก็ได้ด้วยนะ จัดทรงอย่างนี้ปุ๊บปล่อยแล้วก็กำปล่อยแล้วก็กำปุ๊บเจอลูกข้างหลังปุ๊บปล่อยแล้วก็กำเห็นไหม ไปทุกอย่างเลยเพื่อนรักเพื่อนรักจัดท่าดีๆสิ่งสำคัญคือหาวิธีตีง่ายๆเอาใหม่นะนิ้วโป้งแบบนี้เลยเพื่อนปล่อย3 นิ้วอยากตีลูกใกล้ๆไม้แบตแล้วกำให้โดนตรงกลางเห็นไหมปุ๊บ เห็นไหมอ่ะโอเคเห็นไหมอ่ะมองให้เห็นนิดนึงช้าๆแล้วจะเป็นแบบนี้ ตุ๊บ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 ปล่อย3 นิ้วก่อนนะปล่อย3 นิ้วก่อนนะพอใกล้ๆปุ๊บเพื่อนกำเห็นไหม จะกระแทกโอเคไหมคะดูนะปล่อยแล้วก็กำเห็นไหมเห็นไหม ปล่อย3 นิ้วพอลูกมาใกล้ๆแล้วก็กำ โอเคไหมคะลองเอามาดูเลยแบ็คแฮนด์เพื่อนเนี่ยตีง่ายมากเลยโอเคนะไปทำดูกันบ๊ายบาย